ขาว
โอ้ย
ให้ให้เห็นเบิดบ่
เอาอธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจหน่อยไผไผสิอธิบายอธิบายในได้ก็อธิบายเออ
อธิบายไปจังได
เอาเฮาเฮ็ดสุดไปนี่เด้
ผมเฮ็ดคอนเทนต์
บ่ได้ลามกอนาจารอีหยังเอาเว้า
กดเด้อ
เว้าก็เจ้า
จะปิดอยู่บ่
ดีด้วยเนาะ
จะหูอยู่บ่ บ่หัวใจมันอยู่ข้างซ้าย
แต่มันยากยาก
แต่มันอยากย้ายไปอยู่ข้างเจ้า
โอ้ยน่าเลยนะ
เสียจุจุ
เสียบจุบ
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดีเพิ่งอาก้อยเนาะ
สองพันแล้วบัดนี้
สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ สิไปดินบ้านเบาซุป
มื้อนี้ Bao Deam จะไปล่มสาวตีบสาวตีบเสร็จมาว่าไอ้ดีมเจ้าก็มาลินน้ำคอยแน่หลังจากที่เจ้าห้องแก้มคอยกับบ่ไปเลยเนาะ
เนาะใช่ไหม
จะหูหูนั่นไปเดี๋ยวก็บอกจะบอกช่วยฟังนะหอมแก้มนี่
<laughs> เออกูหูอยู่
มื้อนี้ก็ สตีฟโทรมาเนาะทุกคนสตีฟว่า
ว่าซื้อยังเข้าไปแน่บ่
มากินข้าวน้ำในเออน้ำน้ำแหน่ไอ้ดีมาสิโทรมาใส่
เออ
ก็เลยว่าโอ้ย เบาซุกก็สิเมื่อบานพอดีเลยมื้อนี้ก็เลยขอเมื่อน้ำเบาซุก
อืม
โอ้
อืม
กับเมื่อ
ย
พาเพิ่งเอาก้อยก็สิไปน้ำนี่เนาะ
โอ้เขาก็อยากไปเบิ่งสไตล์การล่มสตีบ
อ่า
แม่นว่าว่าสิขอเมื่อน้ำบ่าวสุกบ่แม่นส่วนบ่าวสุกเมื่อบัดนี้
ฮะ
สบายดีสบายดีเพิ่งก็อีกเทื่อหนึ่งเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้องหอยเนาะสิไปเบิ่งการซื้อของของ Bao Deam มาไปซื้อๆยังไปให้สาวตีบเฮ็ดให้กินตัวซื้อๆยังโว้ย
ฮะ
ซื้อๆยัง
เสียซื้อแนวไปตำไปหยังเนาะแล้วว่าอยากกินตำบักทั่ว
โอ
สตีบ้
ย
ซื้อบักทั่วไปให้แหน่เพิ่นว่า
สาวตีบมันคือจะกินจะกินตำหมักถั่วหมักถั่วอยู่บ้านต่างหลางบ่ได้อึด
แม่นซะบ่
แต่กูอยากเอง
อ่ะพุ่งยางเอง เออเอาหมักถั่วไปตำแล้วก็เฮ็ดยังในสตีบว่าสิเฮ็ดยัง
อ่าเพิ่นว่าสิต้มไก่บ่สู่ว่าตีผิดแม่นบ่
เพิ่นว่าสิต้มไก่เนาะ
ไก่ใส่ซะ
ไปเอากอยชอบ
แหงคักเลยตอนนี้
ไป
ไป
แล่นนอนเฮือนเขาเลยนะ
ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิซื้อหยังไปเห็นเนาะทุกคน
มันก็ออกมา
ไปไปไป
ดีบ่
อันนี้คือกัน
สิเป็นมือกลองให้นำกล
เออนอนพุ่นบ่นอนเฮือนบ่ซุกบ่
แต่สิเป็นยัง
เออนอนใส่กระไหลเพราะว่าสตีนอนนำ
<laughs>
บ่แม่น
ยังแหละเครื่องเขาบ่ได้ถือจะนอนจะได้
มันปีไงปกติก็ได้
บ่ดิม
ฮะ
เครื่องเขาบ่ได้ถือจะสินอนจะได้
นอนสิแหล้วมื้อแล้วเขามาตอนเช้า
เออ
มันยากดอก
โอ้ยไปคืนจังหลายเนาะ
สักแหงแน่เนาะ เออ
ตัวมันหาพัน
ทัวมาหาพัด
ป้าสดเด้อป้าน้ำคลองเด้อ
อ่า
ประมาณหนึ่งพ่อเนาะกินจะคนวะสิบคนบ่
ป้าน้ำคลองขึ้นมา
อืม
พอแล้วมัน
ใหม่ๆเด้
อืม
อ
เท่าไหร่หนึ่งมาเท่าไหร่
อันนี้ป้าเสื่อม
ประมาณสิบพัน
ปลายังแม่
บ่มีลูกสาวลูกยังบ่แม่
ปลายังปลาปลา
ฮะลูกสาวยังน้อย
ป้าจังว่า
น้อยทำไร
ป้าคอเอาเบิ่งป้าด้วย
เหมือนป้านะ
ปลาเพาะปลาเพาะ
อันนี้ป้า
ปลาน้อย
ปลาน้อยปลาขาว
ปลาปากน้อย ปลาขาว
ป้า
อ่า
ป้าพวกนั้นเลยกินแสบ
อืมปลานางนี่นี่ปลานาง
อันนี้ป้ายังนี่ฮะ
ปลาเพีย
ป้าพี่อ่ะ
ปลาเพี้ยปลาเพี้ย
ป้าตัว บ่ซื้อป้านะบ่
ซื้อแต่บักทั่วนี่บ่
อืม
ป้าไปปีกฮะ
ป่าหาอยู่น้องบาซุกเอา
เออเออ้
โอ
น้องบาซุกแห่งลาย
ได้สิเป็นหยัง
ใหม่ๆ
แต่มันมีบ่ปลานี่
อืม
นี่นี่ป้าแบบนี้ได้นี่น้องบาซุกนี่
โอ้
ปลาอันนี้ด้วยสะ
ฮัลโหล
ป้านี่บ่มีหรอก
เนี่ย
แต่เขากินปลานี่ก็พอแล้ว
เออ
เออ
เอาแต่มาทัวก็พอแล้ว ต่อไปรอรอใช้ปะนี่ฮะ
เอาสิไปรอ
จะเปลี่ยนไปบางใหม่ก็พอได้เว้ย
เยี่ยมหาปฏิเสธโอ้ยอยู่บนพุ่น
ปลา
คนอยู่พุ่น
ไปซื้อมังใหม่ก่อน
ไปซื้อบางใหม่ฝากสติบ่
มังใหม่ไปสาก็ตีก่อน
อืม ไป
ไปแถบเบียนใส่
เดี๋ยวจะมาหาผู้สาวใครบางใหม่
เออออกไปก็จะเป็นยังดิ
อ่าอ่าขนมครก Bao Deam ขอยางนี่ Bao Deam
บอดี้ อยากกระซื้อกินเองที่วัน
อยากไปซื้อกินเองพี่โอ้
เว้ยมันซอสตีบนะยังอยากให้ซื้อให้
ว้ายเนาะ
ได้แล้ว
กันเนาะ
คนของใจคนว่า
คนของใจเฮ็ดหยังกับ
เออถึกใจไปบด
ที่มอบให้ได้เบิดทุกอย่างเออ
ได้แล้ว บ่ได้กินแล้วขอยซะ
ยังเว้ยพวกนี้เบียนใช้แต่หารมาเขียบ ปะนันว่าซื้อมาซื้อแต่มักถั่ว
บ่ดีม
ซื้อมาอันนี้ให้กินนะดิ
จะกินบักสมโอ บักแตงโมกับมีไดโอ้นั่นนะบักแตงโม
ซื้อสั่งมา ซื้อสั่งดีผู้สาว
ผมไปเลือกบักแตงโมคนนะขอยอยากบัก
ผ่านเจ้ามียังไปจะกินในนอกจากแม่ค้านี่ฮึ โมแมนนะ
เอาอันมาอันนี้ดิ
มี
กูจะกินหมักลำไย เฮ้ยอยากกินหมักลำไยนะ
นะขอยจะกินบักอันนี้
อืม
บักอันนี้โลเท่าไรบักอันนี้
ดิ
โลสามสิบห้าบาวดี
สามสิบห้านี่
เอ็ม
เงินความมีจะพันเลยเนาะ
โอนเอา
มีสิบห้าพันเนาะงบสิบห้าพันนี่ซื้อยังไงเนี่ยผู้สาว
โอ้แบ่งเครื่องโลก็ได้เนาะ
ลำไยเด้อ โลซาวพันกี
เอาหมักอันนี้อีกบ่นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เดี๋ยวจีมาทางไหนกล่องจีไปทางพูน
เห็นอยู่เห็นอยู่
เอ้ย
เห็นอยู่
เนาะ ไม่ขาซื้อยังนี่ ซื้อกี่บ่อยู่กับบ้านไหนบ้านไหน
บ้านปากซอย
ปากสอนโอ้ยจักปีละ
แปดปี
เฮียนเฮียนอยู่ไส
จบแล้ว
จบแล้วโอ้ยพอดีเนาะ พอดี เฮียนต่อแหละ ยังบ่ทันเฮียนต่อ
มีแล้วบ่คนส่งหั่น
นะ จะขอเองสิบ่โตเขาบ่รอ
ครับ มันมันบ่มีมาดีมเด้อมาดีมเด้อ
จะหาแข่งนี่ไหม
อ่า
มันจะหักแห้งก็ซื้อของเพื่อเราหน่อยก่อน
เอาบ่งอซะ
สนับสนุนส่งน้องเด้อเฮียนนี่
งอนี่
น้องสิสิเฮียนต่อ
สิบห้า
โลเท่าไหร่ โอ้พอดีเครื่องโลเลย
สิบห้า เออพอดีครึ่งโล
โอ้ คักคักแก้วแก้ว อืม
มันยังคักมันยังแก้วมันเงาะบ่มันเงาะบ่
บัก นี่ละ มันก่อน
คือสีหวานขนาดเนาะ อ่า
เฮ้ยว่าดีนี่
มาซื้อถุงมือได้เลยบาซุกเลย
ซีบนะมึงสิแซ่บสิหวานอยู่บ่ ปาดขาวอันนี้เนาะ บักเงาะอันนี้
งอกับงอสดๆเนาะ
เออโอ้ อืมแบบอืม
อ่ะ
สดที่ตรงนี้
ให้มือกลองชิมเลยที่ สิหวานอยู่บ่
เอา
เออคักกะดีพี่น้องเอ้ย
ครับครับเอาคนนี้ โลหนึ่ง
อืม
ไปเถอะมาฝากร้านก่อน
อืมหวานเลยเว้ย
โอ้นั่นนะบักแตงโม
เอาทุกคนเขาก็สิได้ซ้ำนี่แหละ
ชิมนี่ อืม
บักตัวไปตำ เพราะว่าของกินอยู่หันก็มีต้มไก่เนาะสติแล้วก็ต้มไก่ ต้มไก่แล้วก็หลายอย่าง
น้องชื่อยังลืมเลย
ปิดเลยก็ได้มันไง
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่
บ่
ที่
บ่
บ้านเบาซุกเลยเนาะทุกคน
เอาจบ
แต่ว่าต้องใส่เหือขามมามังกรนี่แม่นขามทั้งครัวแต่ว่าครัวนี่น้ำขึ้นแห้งไรครัวเลยขาดเลยเนาะทุกคน
น้ำที่ยังขึ้นอยู่เนาะ
บ่เป็นฝนตกบ่ ตกว่า
โอ้ย
ขามไปแต่ละเทือนี่ตรงที่ขามเหือ
นี่เด้ ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ขามเรือ
บ้านเฮาอาจ
เพราะว่าครัวขาด
โอ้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 
จะ
บ้านเฮาอาจสิทุกข์สิยากในเด้อพี่น้องมันอยู่ชนบทบ้านบ่สุกนะ
สบายอยู่
สบายอยู่บ่ สุก
สบาย
ฮะ
เอาดีๆเลย
เป็นหยังคือว่าดีๆ
ว่าท่านในมีอ่านเขาเลยนี่
โอ้ยขามน้ำซื่อๆบ่เป็นตาย้านดอก
อืม
มามามานั่งนั่งรีกัน
คักเลยเนาะบ้านเบาสุกโอ้
ครับแม่บ่าวเฟิง
ไปจะเป็นยัง
ครับเป็นบ่
เคยขับอยู่
นั่นแหละนะ เห็นว่า
นี่เนาะบรรยากาศเนาะ
โอ้บ่ครับผมบ่เด้อ
บ้านเบาสุก
นี่แหละ อันนี้เซโดนเนาะ
ม่วนนะบ้านข่อยนะม่วน
อันนี้แมนเซโดน
น้ำเซ่เนาะ
น้ำเซโดนแต่มันไปสุดอยู่น้ำเซหั่นเด้
มันสุดอยู่ปากเซ่เด้
อ๋อ
อยู่ปากเซฮะ
มันเป็นว่า
โอ้ไล่มาหอดพี่นะยาวไปเลย
เออ
แต่นี่ไล่ไปพุ่น
โอ้มันอยู่ผู้ต้นอยู่เมืองสารวัตร
เพราะว่าคือว่าเพราะว่าอยู่ปากเซ่สิออกเส้นน้ำคลองเด้
เออ
มันนี่ตัวนี้ต่อมาทางอีกทางใหม่เนาะ
ตัวนี้ก็ไล่ไปพุ่น
เออ
ไล่ใส่น้ำคลองได้นี่
ไล่เส้นน้ำคลองกันบ่
มันเป็น
ตัวนี้ไล่ออกถือว่าเป็นห้วยหน่อย
คลองน้อยๆขึ้นไป
ห้วยก็ไล่มาใส่เซ่เซ่ก็ไล่ไปใส่คลองคลองก็ไล่สู่ทะเล
อ๋อ อ่า
มันก็ต่อทะเลก็ไล่ไปต่อมหาสมุทรอันนี้นะ
นี่นะ
มันตองโซ่กัน
เออแต่อยากไปเฮ้ย อยู่เมืองอิหยัง
โอ้ยเมือง
ฮะ
สารวัตรนี่นะอันนั้นเซ่สุดนี่
เอ้า ต้นต้นกำเนิดของน้ำเซ
สารวัตรนี่นะ
เซโดนนี่
เออ
มันอยู่ มันอยู่แขวงสารวัตรแต่ว่าจะอยู่เมืองหยัง
เออมันมันขึ้นไปมันสิเป็นน้อยน้อยขึ้นไปหรอกมันเป็นบวม
มันก็เป็นห่วยเนาะเป็นห่วยเป็นหนองเออ
เป็นห้วยเออเป็นห้วยพวกโรนพวกอันนั้นเป็นบวมน้ำเป็น
นี่
เป็นเคลื่อนสารน้ำคับนี่นะคันบ่แล้ว
เออ เดี๋ยว เรียกว่าเหตุทางกฎ
ใครมีสองพัน
ท่านนะคามหวยนะคามเขาเฮ็ด
นี่เนาะทุกคน
บาเฟิงมีบ่สองพันกีบ บาดีมีบ่สองพันกีบ
สองพันบ่
เออ
คนละเท่าไหร่นี่
คนละสาม
คนละสามพันบ่
มี
จะเพียวเลยมึงนี่
อืม
โอ้ย
มันอยู่บ่ลุงท่อง
บ่มีอยู่มีอยู่
หากันแล้วมาแลนเพราะว่า
เขาบ่ได้เที่ยวเนาะ
สองพันกีบเนาะ
ปกติอันนั้น
ถือคน
ย่ำย่ำแรกฮะเขาเจ้าเที่ยวสะพานไม้ไผ่อันนี้ขัวไม้ไผ่
คนละเท่าไหร่นี่
คนละสาม คนละสามพัน
คนละสามพันเนาะค่าขามมาทุกคน
ค่ารถรถเท่าไหร่เจ็ดบ่ สิบ
ท่านรถจักรมีรถจักรสิบพันบ่
สิบพัน
สิบพันกีบ
หน้าหมาเขาเก็บตายอยู่นะ
อ๋อ
กันน้ำขึ้นก็เก็บตังค์เลยเก็บตามน้ำขึ้นนะเพราะ
ทำคือเก็บตังค์อยู่เนาะ
เออขึ้นไล่กับขึ้นไล่เขาก็
ว่าน้ำมันไหลแห้ง
อ่า
บ่อยากห้านขามไง
แม่แน่นอนมันเสี่ยงเนาะ
เออมันเสี่ยงเลยของหน้ามันก็น้ำแห้งได้ในนี่นี่
แม่เลยอ่ะดูดิ
เอาส่งชื่อเอาเด้อ
ค่าน้ำมันก็แพงอีกเนาะ
แบบของ
บ่ตีกันเด้อตัวนี้ เอาตอนนี้เราก็ขามหอดแล้วทุกคนหอดฟังเบื้องนี้แล้ว
ยังไงให้ป่าก็ยังว่าอัน
คุณ
นี่
โชคหนึ่ง
ระวังเงินปากแตกเด้อ
ระวังมือก้นทะลุดาบ
เก็บเบิดตีเครื่องของเฮาโอ้ย
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ระวังมือนะก้นกระแทกเลยนะ
<laughs> เอาหอดเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิไปหาสตีฟกันตอนนี้ เพราะว่าคิดหอดเป็นแห้งเลยตอนนี้
หอนรีบอ
ใจสั่นแต่ลงเหือพุ่นเนาะ
หย่อนยังมึงขึ้นหอดสตีฟ
กินกา กินกาแฟ กินหอดสตีฟเนาะ โอ้บอสุ
ถ้าใครอยากเห็นท่าแท้ของคนแมน
จะเคยมาเฮือนครับ
ไปเบิ่งอยู่แค่วัดเด้อนี่
แม่นบ่นี่
ท่าแท้แล้วนี่
แม่นสาเท
<laughs> มันจะแสดงออกอยู่ในนี่แหละกำแพงวัด ท่าแท้ของคน
เฮ็ดน่ะลงติ๊กต็อกนี่
เสียบคม
เสียบจุบจุบ
ต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่ โอ้เป็นเนี่ยเด้อ โอ้ Bao Deam ภาพภาพ Bao Deam มาสบายดีพอเถาไม่เถาเด้อ
ใส่
เด้
ใส่คลิปให้แล้วนะโอ้
ใส่เลย
เอาขอถ่ายให้มา โอ้ Bao Deam มาสบายดีพอเถาไม่เถาหอดถืออัน
สบายดีสบายดีแม่สบายดีพ่อ
ป้า
โอ้
อู้มันจะเกินนะบาวดีม
เอียเนี่ยสิอยู่เลยยังไม่ได้หอดเทือน
ฮะโอ้
ฮะ
เป่าจะโป่งเครื่องโป่งของไว้ทีเนาะ
โอ้ผู้สาวต้มแล้วว่าไก่ถาผู้บ่าวฮะ ผู้ <laughs>
ไปต้มเพื่อนบ่ซุปซะเนาะ
โอ้สาวตีบ ผู้บ่าวมาสบายดีแม่เฒ่าพ่อเฒ่าหอดหอดเทืออันจะว่าสำได้แล้ว
เออคันบ่หักอันนี้บ่มาหอดเฮือนหอดซ่านแล้วเนี่ย
แน
เออ
่
เอาอยู่ว่าปะแต้วจังสี่ปะแต้วคนปากเส้นเอาอยู่ว่านี่นี่
เดี๋ยวไรลูกเคยคนปากเซ่อยู่บ่แม่
เอ้ยแม่เฒ่าบอกว่าเอาแล้วให้อยากได้
ทางดี
ฮะ
ไทยหน้า
เออบ่เป็นก็สิแอมเอานี่แหละ
เอ
ปาดแสนวิวให้คลิปนี้
อ เจอพอนอนอยู่เที่ยงหน้าผู้เฒ่าไทยวอดวาดวอดวาด
เขาไปใกล้ที่อนาปก
เออ
แต่อนาปกอยู่ใกล้ๆในตีมาสบายดีพอเฒ่าไม่เฒ่า เออเออ <laughs> ป้าบาดีมป้า อู้ มันจะเกิน
เกินแหละ
เขินๆนะรู้สึกว่า เออเราก็ต้องเก็บส่งเก็บหยังไว้แน
เออ่ไปไปเพื่อนขอก่อนสับไป
ไป
ไปก็เด้อแม่เด้อ
โอ้ย ตีมึงสิไปบอกมึงไปตอนนี้เป็นยังแบกอันนี้ซอยกูนี่ เป็นจะได้
เฮาก็ต้องฮะโอ้
เป็นจะได้เป็นตะอยู่อยู่ว่าบั่นพอเฒ่าไม่เฒ่านี่
โอ้เป็นตะอยู่แล้ว
เอ้ย
อยู่ใส่กะไรนะขอแต่มีสติเนาะทุกคน
เนาะ อยู่ไสก็ได้ อันนี้แม่เฒ่าเฒ่าอา
ไม่เถาซ่าวะนี่เฮ้ยตุ้ย
โอ้
นี่เนาะโอ้ย ความเห็น
ตีบแล่นตีบ แล่นเร็วๆแน่นี่มันสิหลุดคอกูเลยนี่
เฮ้ยทงผีเมา มา
เป็นจังได
หลังจาก โอ้เลยมาหาอะไรเหมือนกับขี้เนาะนั่นแหละ
นี่เอ้ย เด็กกันเขาสั่น
อุตส่าห์ไปโจมเอาไก่อยู่ผู้ตับอโป
บ่ทันบ่ทันกินข้าวจำได้นี่ เสียดหยังให้กินหึ
ว้าจะเป็นง่ามไอ้ผู้สาวเพื่อนน้ำเกาะ
แต่ว่าอยากเล่นจังหวะไอ้ถึง
จะเป็นหักกัน
จะไป
มาดิ
จะไป
สวัสดีค่ะ
ตาสื่อยังมาฝากนี่
สบายดี
ตอนนี้ก็ฮอดเพื่อนมาเอาชุกเลยเนาะทุกคน
เพื่อนแล้วยินดีต้อนรับสู่เพื่อนมึงนี่รับไปใส่
อ้าว
โอ้มามา
ผู้บอยเอามันมาวะ
เอาตอนนี้เนาะสตีฟกำลัง ต้มไก่ให้กินเนาะทุกคน
พามอบ
อ่าโอ้ยเห็นเลือด อือหือหอมเลยว่ะ
ไปเก็บผักหอมมาป่า
พร้อมสู่ชาติอยู่บ่
ใช้ลงลมมันก่อน อือหือ
จังยังไงก็เป็นลมมา
ปาดโอ
อ่าห้อมก็ต้มไก่เลยสตีฟนี่
ย
ขนาดเลยนะ
ลองดมซาบ้างฮะ
ฮะ
มีได้จ้ะ
ใช่
แต่ก็เฮ็ดตีแบบดมไปแล้วก็เออจะเห็นนะ
บ่ไหลบ่ไหลสตีฟแล้วสิหายเนาะ
ใส่ครบไปแล้วซีมเลยรับรองซีมือกูของ
อืม
ใช่
กูสูงก็มือเหรอ
ป้อนลองซีมเลยดิ
ป่อนผู้บานตีต้มไก่ใส่ๆนะครับ
เป่าให้เด้อ
อ่า
มันจะเกินหั่นนะ
โอ้ย ชื่อๆนั่นก็บ่จัก
อืมแซ่บขนาดเลยฮะ
ชื่อยังก็รับ
ยัง
มันปวดโดนแล้ว
เป่าให้ก็ตีอยู่
ปวดเป้าแล้วมันเย็นอ่ะ
เป่าอีกเออเป่าแห้งๆด้วย
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว จานที่เบิ่งสนามก็หู
โอ้แซ่บนะ
เบิ่งมาพี่เบิ่ง
ถ้ามาถ้ามันบ่ทันได้ปรุงนี่ก็ยังแซ่บแล้ว
อืมขนาดบ่ทันได้ปรุงเนาะ
ปรุงแล้วไอ้เจ้า
คนของใจนะเฮ็ดหยังก็เป็นตาแซ่บเบิด
จี้เมื่อกี้
อืม
นี่ไง
บ่พอยังก็ใส่แต่เป็นงวกกูใส่ได้เลย
น้องตีบเนาะ
อยากให้จุเจ้าคบกันอีหลีเด้อเนาะ
ตีบ จะฮู้อยู่บ่ บ่ฮู้ใจมันอยู่ข้างซ้าย
แต่มันยากง่าย
แต่มันอยากย้ายไปอยู่ข้างเจ้า
โอ้ยน่าเลยนะ
เสียจุจุ
เสียบจุบ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อิหยังล้มไปล้มมาคือแข็งบ่าวดีม
ฮะ
คือแข็ง
ยังแข็ง
โอ้อันนั้น <laughs> เอาอิหยังสิไปใช้ต่อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าน้องลูกไส้อย่าเฝ้า
<laughs> สติมาแล้วแม่มาแล้วแม่สติบ่
ฮะอย่าเขินเลยใส่เกลืออะไรเด้อผู้สาวเอ้ย
เจ็บเนาะ สติกยาขึ้นใจอ่ะ
อย่าคนใส่
ไผที่ว่าเป็น
พี่ดีมอย่า
ใช่ป่ะนี่มัน
เบาหวานบ่ยังหั่นกินบ่ได้เด้อต้มไก่นี่
เป็นยัง
เพราะว่ามัน
เพราะว่ามันเกิดจากความหักเด้
ไอ้โว้ย
มันสิหวานผิดผิดปกติ
ความรัก
เนาะ ที่หักเนอะ
อืม
เนาะเบบี้
เขินกับแนมกล้องนั่นติเฮ้ยเขินจนบ่แนมกล้องสาวติบนี่โอ้บ่ได้เรื่องเลย เออ
เห็นแล้วระวังเด้อบาดมือบาดตีนเด้อให้เบิ่งแน่
มา
ใส่ปานมา
ใช่แต่วันนี้
ใส่รถใส่รถ
รับออกก็
เจ้าใส่เลือดแล้วอย่าลืม ใส่ปากค่อยนำ
ใส่ใจโอ้ย
ใส่ใจใส่ใจ
ให้มันออก เลือดเลือดไก่
ใส่ใจ
เออใส่ใจมันได้แค่มองเจ้าเข้าใจบอก
โอ้
อ่า
พายไปใส่มองมันสิได้ปลามากิน
คือบ่ใส่ท้องมันจังสิได้ใจ
<laughs> เออ
เออ
โอ้เสียบ
เออ
ชื่อคำไม่ใช่ตีบที่ดี
นี่
ได้
ทำอันที่สิบห้าพันนะหมอ
อ่ามันมีสุดหนึ่งอยู่สามแสนกีบสุดหนึ่งตอนนั้นมันมี
จักบาทนะ
สายแขนประมาณสิบบาทนะสามแสนกีบ
อืม ฟ้า
คำปลอมนะ
ใส่แล้วลกแล้วร้อน
ปรุงแล้วมั้งนี่ อ่าเอากดให้คอยเลยขอขอกินได้กดเขามา
ถ้ามีคุณจะมากด
เขามากินกด
ตูดไก่บ่
แมน
กินเดี๋ยวเคี่ยวเข้ามาพี่ตีบ่กิน
เออ
ฮะเคี่ยววะฝากกินตีบ
มากินกะโอ้แล้ว
เข้ามากินในเคี่ยวมันมั้
อืม
กินนะ
ทำมันก่อน
ขอสิป้ายจะกินให้เจ้าเคี่ยวจะข่อย
เออ ได้เคี่ยวสุดแต่คนผู้เดียวบ่
อืมพ่อเลยจะเคี่ยวจะข่อยมื้อแรงนี่
เอามื้อแลงได้บ่
มื้อแรงนี่แหละ
เฮือนใกล้กันอยู่ได้ล่ะ
เออ
นอนก็นอนอยู่กะล่างอีก
เพื่อนจะอยู่นี่บ่
สาวตีบก็นอนอยู่กะล่างอีก
โจ
บ่
ได้
ฮะ
เพื่อนจะอยู่นี่แต่ว่า
เอามึงจะขอไปสบายดี
เออ บ่จะไปเคาะ
เอ่อ
จะไปเคาะปองเอี่ยมแล้วรถปองเอี่ยมแล้วข้างคอกไก่
ห้อง ห้องห้องตัวนี้สิถึงอยู่บ่สิห้องว่า ไม่เฒ่าเอ้ยลูกเคยมาแล้วไอ้สิ
เพิ่งใกล้ๆกันนะ
ถึงนี่เนาะ
แม่เท้า
โอ้ถามไปบอกแล้วซะเนาะ
แต่เราบุหูที่มาหอใช่ไหมเนาะ
นักตีบเนาะ
อืม
แต่ก็ต้องบอกชื่อ
เออสิไปบอกแล้วเองครับเพื่อนได้ไหม
อย่าเฮ็ดมันนะสะมันน่ะยืนอยู่ซื่อๆนี่นะโอ้
เคย
เขาห้องพิษ
ละเคินน่ะหยอกละลายสตีบ
ไปเก็บผักหอมมาปะ
น่าเห็นบ่จะสิเบียดไม่ทางไม่แหละไปที่
พาไอ้ดีมที่ไปเก็บหอมขอหอมแน่ ผ้าเหลื่อมผ้าผ้าเหลื่อมมันน่าสุก จะปิดอะไรอยู่ไอ้เฟิงเนี่ยไป
ปัง
ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
เครือออกเลยเสียดให้อายดิ แก้มได้เสียดนี่ มา
ไปสร้างกันดิ
สั่งไง
สิเขินยังสะอาโป
ขอยเคินซื่อๆพี่จะว่า
อโป มานั่งยิ้มอยู่เนาะทุกคน
ถ้าหมู่เจ้ามีแฟนจะสิเฮ็ดจั่งใด
ขอยก็ยินดีนะ
เอ้าเจ้าสิบ่มีหมู่เล่นนะบัดนี้
ผมไปยังข่อยเด่นเพรียวก็ได้เด่นม้วนของขาง
เร้ไอ้ตุ้ยก็ยังโสดอยู่
อืม
มักอยู่ว่าคนอายุหลายกว่า
มักอยู่บ่
มาก
เออไอ้ตุ้ยเปิดทางให้เลยมามา
ไอ้ตุ้ยแม่
โอ้ย
คู่จิ้นคู่ต่อไป
มาตีแหละครูจินครูต่อไปเนาะครูไอ้ตุ้ยสาวอโป
เออ เออมาแม่ อ่า
อ่ามายืนเบิ่งหันถ้าคนเป็นแนวคู่กันนะมันสิขายกันเนาะมายืน
มายืนใกล้ๆกันมั้งฮะ
อ่า
โอ้ยขอยเขินอะจ้ะ
อ่าโอ้มา
ป้า
มาติดสาวบ้านตั้งลางมาเลยเนาะทุกคนเลย
บ่าว
เขินจนหน้าแดงจ้ะ
บ่าวตุ้ยก็สิมาเอาผู้สาวบ้านต่างหลัง
จับคู่กันเลย
ลูกสาวเดียว
โมแมนลูกสาวเดียวจะได้ลูกสาวสอง
ลูกสาวเดียวแล้วนี่
อ้าวลูกสาว
สาวโป๊
เออ
เอ้าจะเป็นสาวสองบ่
ดูคอยลูกกู
อ้าวมัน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 บ่เข้าใจมุกข้อย
บ่เข้าใจบ่
หา Bao Deam เฮ็ดหยังหั่น Bao Deam หะเฮ็ดหยังหะ
เออข่อยล่ม
โอ้กินต้มไก่บ่
ต้มไก่เมื่อกี้นี่
ใส่อันนี้อยู่บ่ข้างนอกอยู่บ่ ใส่นะ
<laughs>
คันบ่พอก็ใส่อีก
จะน่าจะเปิดอันนั้น
จ้างอย่างบ่ดีนี่
เปิดตัวคลิปนะ
จางมั้ง
อืม
เออจางใส่เกลือใส่ไหนอะ
ใส่นี้เนาะ น้ำได้เกินอะปู
คนสิลงมาให้นี่
บ่เกลือใส่
อา
ผู้ที่งามมันลงน้อง่นี่
ใส่ข้างนอกนี่ด้วย
ซื้อบริซื้อเครื่องมาที่ไม่ได้
ปาด บ่นัวบ่เหลือ
โอ้กันนวดแต่ยังแซ่บ
ฝ่าห้องเอ้ยว่าสิสาบานฮักสติก็บ่กล้าทุกคนเลย
อย่านะ
ฝ่ามาบ่ได้นี่แม่นฝนตก
อย่าได้
ลาชีวิตเด้ออีเด้อลาชีวิตเด้อ
ถ้าอ้ายมันตัวน้องตีขอให้ บ่กล้าเสี่ยงแล้วทุกคน
ผมไม่เพียงแต่ของแท้อยู่เลย
อย่าตาย
ผมไม่เพียงแต่ของแท้นี่
แต่เก็บตักตักได้ป่ะนี่
เอาทุกคนเลย
บ่อยากส่ง
กะ สิสุกไอ้เนาะต้มไก่เดี๋ยวเฮาก็สิตักไปไปเบิ่งแต่กันตอนกินได้ซะนะทุกคนเนาะ
โดย
เอา จะได้เฮ้ยแซ่บอยู่บ่
เงาสปีกะกู จะบ่อยากปล่อยบ่วงนัวเกิน
ต้นมะฮูมันใหญ่ปานใดเฮ้ยอยู่บ้าน
สปี บ่วงคอย อร่อยจนไม่อยากปล่อย
ใช่ใช่มันเป็นแบบหวานๆมันเป็นอะไรเป็นน้ำตาล
มาเด้อพี่น้อง
เป็นน้ำความหักชูเจ้าแหละ
อืม
หวานจนขึ้นตา
กว่าเช้าเตียบอยากใส่น้ำตาลมาจังไง
นั่นน่ะ
อู้เจ้าดีเนาะ
มาเด้อกินข้าวเหมือนกันเด้อทุกคนนะ
อ่าทุกคนปรุงน้ำเพชร
ผมบ่ได้ใส่น้ำตาล
ต้มไก่ผู้สาวตีบกับสาวอาเนาะเฮ็ดให้กินทุกคน
ใส่ข้างนอกใส่เกลือ แล้วก็ใส่ใจนะอุ้ย
เออใส่แท้
บาเดียมีสีด้วยนะ
มันก็เป็นทางต่าง
เพชรบ่เป็นต่าง
ฮะ
ไม่เห็นสิถ่ายให้ งมปลางมปลาแล้วงมเกิบต่อ
เห็นบ่
มันบ่เห็นผู้อ่ะ
เออ
มามาปิดคลิปนี่มายืนขึ้นเทิงกูเจ้า เออปินมาพี่ปินมาพี่มันจะแจะลงมาดิ
ง่ายอยู่กันซื้อให้
ทำเขาคือเป็นสองแสน
พี่ออกมาพี่จับมาพี่ยางมาพี่ อยู่ทางหน้าเขา
ทีนะมายืนอยู่ถึงจังสีนะ
เดี๋ยวงามโอ้ย ตีลังกาสามลบ นี่บ้าไอ้เพิง
โอ้ซาแขกข่อยในเด้อ
บอบอ
เอ้ยเพิงแจ้งแจ้งมองนี่งาม
พี่มาเบิ่ง เออ
ยังสิอยากไล่อยู่วะสู แจ้งงามเขา
โอ้ย
ให้ให้เห็น
เป็น
เอา
เบิดบ่
สองอันเลย
อธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจนะใครใครสิอธิบายอธิบายในได้ก็อธิบายเออ
อธิบายไปยังไง
เอาเฮาเหตุสุดไปนี่เด้
ผมเฮ็ดคอนเทนต์
บ่ได้ลามกอนาจารอีหยังเอาเว้า
กดเด้อ
เว้าก็เจ้า
จะปิดอยู่บ่ไอ้ดีม
สบายดี
จะปิดอันนั้นอยู่บ่กล่องแกนี่
เออ
คลิปนี้เราก็เฮ็ดเพื่อความตลกเนาะพี่น้องเนาะ
ข่อยยังยาน
วันนี้มาหาป้าเพื่อนน้องซุก
อ่า บ่ให้บรรยากาศมันซ้ำจำเจกันหลายเนาะ
แมน
บัวมาไปได้กับธรรมดาธรรมดากันเลยว่า
เลยพากันอันนี้ เออ
มีดีต้องสู้
เออเฮ็ดจังซี่
handsome
เออเอามาเอามา
handsome
ไอ้เบิ่งตัวหน่อยกู
นี่ก็ ถือว่าเป็นเป็นคลิปที่พวกเราลงหาป้าอยู่น้องหนองซุกเนาะ
แต่ก็เป็นคลิปที่แปลกที่สุด
แต่ละเถื่อชุเพิ่นลงแบบธรรมดา โอ้ยพี่น้องป้าป้า มื้อนี้เฮาก็เลยว่า
อ่า
ของลาวมันก็บ่ด้อยหน้าไผเว้
เออ
ย เฮ้ย การที่เฮ็ดคลิปแบบนี้ก็บ่ได้ลามกอนาจารเนาะ
มัน ก็ขอมามากวยสวย
เพราะว่าอยากเฮ็ดให้มันมีสีสันในคลิปเนาะเฮาก็ต้องขอบใจน้องซุกแล้วก็ดีมเบาลาว แม่นบ่
มีเก้าล้าน
แล้วก็ไอ้ตากลางนุ่ย
ตุยกลางนา
เอ
เออ
อเอาอธิบายแน่ให้เจ้าแน่
อ่าคือว่าเป็นอ่า คอนเทนต์เนาะ
ครั้งแรกของเจ้ามาเนาะ
ครั้งแรกของครั้งแรกของเขามา
ก็โดน
โดนเลย มาบ้านบาซุกครั้งแรกก็โดนแบบ
เออ
จับจูดเลย
จักจักจูดเลยนะ
โดนงมปลาพี่น้อง
สลิปนี่ไพ่เหลือกสีนี่ให้
บาซุกอีกแล้ว
<laughs>
ไปไปสอกหาอะไรเห็นเซย
สลิปเบาชุบมีแต่ตัวหัวนะทุกคน
สีอื่นมาว่าหรอพี่น้องเอ้ย
โอ้แม่นสลิปข่อยเด้อ
สีหวานแล้วขนาด
ดิม เออไอ้ตุ้ยว่าอะไรคลิปนี้กับบ่ได้ลามกอนาจารคือกันเนาะ
แมนแมนหมดแล้วหมออาจารย์แบบ
เออ ขอโทษน้ำแน่ขอโทษหลายๆเด้อ
ขอโทษเด้อไอ้ที่ อ่าให้เป็นการสั่งสรรค์มวลซืนเนาะสีสัน
อืมเบิ่ง ต้องใส่ฮะจักรยาน
เออ
เป็นคอนเทนต์
ในการหับชมพุ่นน่ะ
โอ้ฝนผักนะพี่น้อง
ขีดกินพูนละโว้ย เอ้าดิม ดิมอีกว่ายังแน่
กาคลิปนี้เนาะครับ
สร้างมาเพื่อความบันเทิงเนาะ
สร้างเพื่อความบันเทิงเป็นคอนเทนต์เนาะทุกคน
อืม แต่ว่าคอนเทนต์นี่ก็จะเป็นคอนเทนต์สุดท้ายแหละ
กา
หาเบิ่งได้ยากคลิปนี้
แบบว่าขั้นเฮาสิมาวานแห่ปลาว่ะมันก็ธรรมดาเกินไปเนาะ
เออ
แมน
มันก็เป็นการแสดงแบบแบบนึงเนาะแบบ
ในอันนี้เนาะมันก็บ่ได้โป้เนาะเขาเขาไปทะเล
มันก็บ่ได้โป๊
บ่ได้โป้ไปทะเลเด้อ
เด้ซะ เออ
มาใส่บิกินี่ยังเป็นหยัง
ถือว่าเฮากับบ่มีทะเลเฮาก็ใช้ลงหนอง หนองหลังบ้านเขาว่าเนาะ
แต่เขาอาบน้ำปลาห้ำอยู่แคมห้วยเฮาก็ยังบ่เป็นหยัง ก็ธรรมดา
มึงถ่ายบ่
บ่ได้ทาย
นี่แหละเนาะฝากทุกคนกดไลค์กด ซับสไครบ์ เนาะ บุญอีได้ด้วยเนาะ
คุณตากล้อง
คุณตากล้องสองคนอยู่แล้ว
เป็นบุญตะกล่องอะไรเนาะมัน
บุญตากล้องบ่นี่
กล้องสองคนเออ
โอ้แมลงเก็บไปฟันเลยบ่าวดีม
เดี๋ยวไอ้
นี่แหละเนาะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในเด้อมันนี่กระโดดแล้วเนาะ
ก็ซับสไครต์เนาะ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ถือว่าต้องขอบใจทุกๆคนเนาะ
เออ คัดเดี๋ยวได้นี่
มึงอย่าขึ้นอีกเด้อสุก
มันจะคัด มาซุกมาธนาบคอแบบนี้เด้อ
เออเอาแบบธรรมดาเนาะเถอะนะใส่เสื้อซ้อน
ธรรมดาเด้อ
บายบายทุกคนขอขอบใจ
บายขอบใจ
ความม่วนซื่น
เนาะภาพกดข่อยเนาะ
ปิด
เอ้าจะเห็นแต่ข่อยยังสิยังสิมาข่อยอยู่ว่าสตรีม
มาคือเก่า
เอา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 ตกให้หน้าแล้ว
อืมเอ้าสิตกแล้วฮะมึงจะพาเอาไปใส่ให้แนวพี่
เอ๊ะเขาว่าไก่นะติ
เอ้ย
ถ่ายรูปแล้วนี่
เอ้าทุกคนเลย นี่ก็เป็นคอนเทนต์เนาะเป็นการแสดงแบบหนึ่ง
เหยียบบักกระตกได้ สองจุดห้าเด้อ
มันก็คันสิไทยธรรมดามันก็ธรรมดาเกินไป ก็ ต้องมีของดีก็ต้องโซ่น้อยๆหนึ่งนะทุกคน
เอาไม่นับหรอบอก
ไอ้ส่งไปเลยเด้อ
เอ้าเขาก็สิ
ป้ากดกูเพียงดำ
จบคลิปไปซ้ำนี้เนาะทุกคน
หนึ่งสอง
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อฝากติดตามเนาะส่องดีมเกาลานและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ในเด้อ บ๊ายบาย
พี่นักปั๊มกามเลยนะตะปู